สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำคาดเอวคาดอกหรือ belt bag มาฝากกันอีกแล้วนะคะใบนี้จากแบรนด์ Coach Outlet ค่ะ ด้านหน้าที่คุณเห็นเนี่ยก็จะเป็นโลโก้รถม้าเป็นลายปริ้นนะคะ อยู่บน Material คือ canvas ใบนี้ขนาดเท่าไหร่จากซ้ายมือไปขวามือจะอยู่ที่ 11 นิ้วครึ่งนะคะ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานหลักๆเลย กระเป๋าคาดเอวคาดอกรุ่นนี้เนี่ยจะมีซิปอยู่ 2 ที่นะคะ ด้านหน้าแล้วก็ในส่วนของด้านหลัง ตัวกระเป๋ารูปทรงอย่างที่พี่พยายามโฟกัสให้ทุกคนดูนะคะ ด้านบนจะหนาด้านล่างก็จะเรียวเพื่อเวลาเราคาดแล้วเนี่ยมันจะได้แนบกับส่วนของลำตัว ส่วนสายสามารถปรับได้รุ่นนี้ ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ ปกติพี่จะมีปัญหากับคาดเอวเนื่องจากว่าตัวเองคนตัวใหญ่บางรุ่นเนี่ยไซส์ของเขาเนี่ยจะเล็กแต่รุ่นนี้สามารถเลยนะคะ ปรับความยาวได้ยาว ตัวกระเป๋าด้านหน้าใส่อะไรได้บ้างสำหรับซิปหน้านะคะ เพียใส่โทรศัพท์ ซัมซุง Note 9 Note 10 ได้ไม่เป็นปัญหานะคะ อันนี้เพียพยายามเอาเคสมาให้ดูนะคะว่ามันใส่ได้หยิบจับใช้งานก็โอเค บางรุ่นเวลาเราใส่โทรศัพท์เข้าไปมันจะหยิบจับลำบากนะคะ ส่วนกระเป๋าสตางค์เพียแนะนำให้เป็นขนาดไซส์ medium ลงมาดีกว่าค่ะ เนื่องจากว่าตัว belt bag เนี่ยมันเป็นทรง slim เวลาเราใส่กระเป๋าไซส์ยาวไปเนี่ยกระเป๋าตังค์นะคะ มันจะมีปัญหาหยิบจับไม่สะดวก เพราะฉะนั้นการใช้งานนะคะ โทรศัพท์ใส่ได้ค่ะ ทุกรุ่นนะคะ ส่วนกระเป๋าสตางค์ขอเป็นไซส์ medium ลงมา 6 นิ้วครึ่ง 5 นิ้ว 4 นิ้ว จะหยิบจับใช้งานสะดวก ด้านหน้าอย่างที่บอกนะคะ ก็จะเป็นตัวโลโก้รถม้าของแบรนด์ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นหนังเรียบๆ ข้อดีของกระเป๋ารุ่นนี้เพียย้ำให้อีกรอบหนึ่งนะคะ สายค่ะ สายของตัวกระเป๋ามีความยาว เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะใช้งานเข้าแบบคาดเอว คาดอก หรือสะพายไว้ที่ไหล่ มันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานมีสายเหลือๆถูกใจชอบใจอย่าลืมนะคะ ทักทายกันมาได้ค่ะ กระเป๋าจาก USA ซื้อที่ใช่ ใช้ที่ชอบ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ